เอาให้สุดเสียงเลยครับผม อย่ากักไว้นะครับสามชั่วโมงเต็มนะฮะร้องเพลงไปด้วยกันครับผม
ความรู้สึกที่มีเต็มหัวใจ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
จับมือเธอ หัวใจมันก็ยังเหมือนฝันไม่เปลี่ยนไป อยู่ใกล้กับเธอเมื่อไร ทุกๆลมหายใจก็ยังเป็นภาพเธอ ผ่านวันมาเพียงใด ใจอยากอยู่ใกล้ๆเธอ เมื่อแววตาคู่นี้ของฉันบ้างไหมที่ยังคงมองแค่เธอ เธอฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ย้ำว่าฉันรักเธอ กับคำพูดเก่าๆคำพูดเก่าๆเธอจะซึ้ง มันอยู่ไหม อยากจะบอกว่ารักซ้ำๆซ้ำๆที่จำขึ้นใจ บอกกับเธอคนเดียวคนเดียวคนเดียวให้เธอมั่นใจ ไม่ว่านานเพียงใด รู้ไหมว่าฉันมีใจ
โชว์หน่อยแล้วท่อนนี้ฮะมา
เยี่ยมมากของกัน เธอฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ยังว่าฉันรักเธอ กับคำพูดเก่าๆคำพูดเก่าๆเธอจะซึ้งมันอยู่ไหม อยากจะบอกว่ารักซ้ำๆให้ทั้งทั้งใจ บอกกับเธอคนเดียวเพียงคนเดียวให้เธอมั่นใจ ไม่ว่านานสักเพียงใดจะรักกันเธอเพียงคนเดียวที่สำคัญรู้ไว้ว่าฉันไม่เปลี่ยนใจ
รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมจริงครับ
ตามข้อความที่อยู่ข้างล่างเลยนะฮะ D two B love you นะฮะ
โอ้โห อันนี้คือไม่ได้เตรียมมาก่อนนะฮะ
ครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นติ่ง D two B จริงๆ
ถูกต้อง นี่นี่นี่เริ่มใช้คำถูกแล้วเห็นไหม เป็นเด็กที่เข้าใจอะไรง่ายดีนะฮะ
ครับผม คงจะเคยคุ้นเคยกับภาพนี้ เป็นภาพที่ เรานำตัวอักษรเหล่านี้นะฮะ เพื่อบอกความในใจของเราให้ทุกคนได้รับรู้ ว่าเรารักคุณมากแค่ไหน ครับ
มัน มันห้วนไป
เขาได้บอกความในใจแล้วกัน
โอเคอ่าเก็บเก็บเก็บครับเก็บ เมื่อกี้นะฮะ ทุกคนร้องเพลงกันได้แบบพร้อมเพรียงกันมากอะ
ครับ
แล้วแบบ ทุกคนพร้อมกัน พร้อมจริงนะ
พร้อม
พร้อมพร้อมครับพร้อมจริง
พร้อมและดังมากด้วยครับ
เพราะเราอยู่ข้างบนเวทีเรารู้สึกว่าทุกคนร้องพร้อมกันมาก
สถานอ่ะ
จริงๆดังมาก ดังมากครับ
คือดังแบบ ดังทุกท่อนยกเว้นท่อนที่เราส่งมาให้ร้อง จริงเมื่อกี้มีวืดสองที
ติ่งเขาชอบท่อนฮุก
อ๋อไม่ใช่แต่ว่าบางทีผมเคยมีเห็นเห็นติ่งอ่ะ
อ่า
ติ่งบางติ่งอ่ะ
อ่า
พอร้องอ่ะ แล้วจะแบบเบื่อแววตากุนทรงเหี่ยวแค่วซีนะอะไรมันจะมีแบบท่อน อะไรสักอย่างอ่ะ จะไม่รู้เนี่ย เบื่อแววตาดีกันวีเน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 แดนบีบีดีทูบี
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
คือเราต้องเข้าใจนะ จริงๆแล้ว คือพวกเราอ่ะ
อันนั้นคือติ่งนะครับ
จริงๆพวกเราอ่ะเป็นผู้ผลิตติ่งแล้วส่งออกไป ส่งออกไป
นานาชาติ
เกาหลี บอกเลย เราส่งออกไปเกาหลี
ครับ
เพื่อตีตลาด
ตีตลาดให้กว้างขึ้น
ถ้าติ่งปุ๊บต้องมาจาก D2B ติ่ง
กระจายไปกระจายไป
ไป
ครับ
ชอบแต่ละหลายๆไม่รู้พูดไม่ได้
ไม่ใช่
เยอะ
อ๋อแต่
เยอะ
คือจะบอกว่าเป็นโรงงานผลิตติ่ง
ไปโรงงานผลิตพวกเรานี่คือโรงงานผลิตติ่ง
จริงครับพี่
อะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้ที่พูดทำไมทำไมเราพร้อมเพรียงกันแล้วทำไมล่ะฮะ
อ่า คือจริงๆพี่มีภาพอยู่ในหัว ภาพหนึ่งนะครับ ผมอยากเห็นทุกคนเมื่อกี้ร้องพร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ ผมอยากให้ทุกคนร้องโดยไม่พร้อมกันครับ
โอ้โหอะไร
มัน
อะไรอีก
มันแปลกดีนะแดนมันเหมาะกับ
ถึงไง
บอยแบนด์ระดับพวกเรา
อ๋อ อันนี้คือเราจะ อัปเกรดติ่งของเรา
เออทีนี้
advance มากขึ้น
เออจริงจริงจริงใช่ใช่อันนี้เป็นการแบบสอนว่าเวลาไปคอนเสิร์ตบางทีมันมันมีลูกเล่นอะไรมากกว่าธรรมดา
ใช่ไหม เป็น อ๋อให้เขาไปเผยแพร่ อ๋อมากกว่า
เขาไม่เข้า
ซิมดิวดี้
อะไรเงี้ย มันมีอะไรมากกว่านี้
โอเคโอเคโอเค
เรามีอะไรให้คุณเล่น แล้วเราคุยภาษาเดียวกับคุณด้วย
อ่า ว่ามาอะไรที่จะให้ให้
วิธีการนะฮะก็คือการ ร้องไม่พร้อมกันครับ
ครับ
อ่ะ เราทำงี้ครับ
ร้องไม่พร้อมกัน
เราทำอย่างนี้
ฮะ
แบ่งไปเลยคนละครึ่ง
ครับ
พอถึงท่อนผมร้องให้พวกคุณร้องตามท่อนแบบฟากผมนะก็ร้องตามผม
อ๋อ
พอฟากคุณก็ร้อง
พอพอฟาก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 เรา
ฟากแดงก็ร้องตามแดง
ก็ให้คนร้องตามเรา
ใช่
เล่นอะไรวะ
เอางี้งี้พี่พี่เริ่มแบ่งก่อนพี่เริ่มแบ่งก่อน
ครับ
เอ่อเอาแบบแฟร์ๆเลยนะแฟร์ๆเลยนะ จากตรงนี้จากตรงนี้ไปถึงนู่นนะเป็นของพี่นะ
โอ้โห มันไปไหนวะ
อยู่นี่นะ
ไม่แม่มันต้องกลางต้องกลางนี้ นี่เลยเส้นนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเส้นนี้พอดีติ่งเลย ตรงนี้เลยพี่
อ่ะ
ก็แบ่งฝั่งนี้
ได้
นะครับเป็นช่วยผมร้องฝั่งนู้นช่วยพี่ร้อง
โอเค
แล้วก็มาไม่เชิงแข่งขัน
ไม่ไม่ไม่แข่งเราไม่แข่งกัน
แต่เรียกว่า ถือว่าเป็นการ training เพื่อส่งติ่งออกไป
ไป เริ่มส่งไป
อ๋อเอาเป็นวิธีใหม่ที่ advance ขึ้นนะครับ
แต่เราต้องทดลองดูก่อนเพราะเดี๋ยวเขาขึ้นเพลงมาแล้วเขาไม่ร้องครับเขาไม่ get ทำไง
อ๋อได้แล้วจะ test ด้วยวิธีไหนล่ะครับพี่
ก็ลองให้ พูดตามเขาหน่อยประโยคง่ายๆก็ได้
เดี๋ยวง่ายๆอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนนะฮะฝั่งนี้อยู่กับแดนนะครับ
เออประโยคง่ายๆคิด
คนนี้อยู่อยู่กับแดนก่อนก็
เดี๋ยวไอ้ฟังเราเราเงียบไว้ก่อนนะเงียบไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ
อ่ะเราก็โชว์พลังกันนิดนึงนะฮะ เอาไว้ติ่งฝั่งนู้นสะเทือนไปเลย เราไม่ เราไม่ต้องกลัวฮะ อยู่กับผมสบายใจได้ แดน
ครับ มันมีเวลาแค่สามชั่วโมงนะ
ครับ บิวก่อนเริ่มไม่มั่นใจ พูดคำสั้นๆตามผมแล้วกัน รัก D ทู บี จังเลยเว้ย ไม่น่ารอดว่ะพี่ฟังนะ อยู่ด้วยได้ปะ
ก็แดนใช้คำยาวไป
อ๋อ
มันยากไป
อะไรอ่ะคำตอบพี่ยังไงฮะ
เอ่อเดี๋ยวพูดตามผมเอาคำง่ายๆสั้นๆกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
ครับ
พูดตามครับ
โอ้โหยากกว่าของผมอีก จะหิ้วไปทำไมแล้วหวีเดียวอะ
ถ้าหิ้ว ถ้าสมมติหิ้วเร็วๆนี่แบบ
โอ้โห
หิ้วหิ้วเร็วๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะการหิ้วกล้วยเนี่ย
ครับ อันตรายกับการหวีเหี่ยวมากเลย
เอางี้ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งแบ่งฝ้ากันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราพอผมร้องทุกคนร้องตามนะ ตามนี้นะเข้าใจนะ ถ้าฟากนู้นนะครับถ้าอยากร้องก็ผมก็โอเคนะผมก็ไม่ว่า
เดี๋ยวก็ดู เราพวกไม่ต้องพูดเยอะเราเน้นร้องหนักเลย ไปครับลุยกันเลย
ลุยเลยครับ